สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มินไปเซเว่นมานี่ มินไปได้ bibigoRamyun มานะคะรสต็อกบกกีเผ็ดมานะคะ นี่เลย มินจะทำเมนูที่เขากำลังทำกันตอนนี้นะคะ นี่เลย มินจะมาทำเมนูรามยอนสไปซี่ชีสนัวกันนะคะ โดยการใส่ผักขมอบชีสจากเซเว่นไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะคะ นี่เลย ใส่รามยอนนะคะ ต้มไป 3 นาทีค่ะทุกคน ครบ 3 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาเทน้ำร้อนออกนะคะ แล้วก็เอาน้ำเหลือไว้สักประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาผัดกันค่ะ นี่เลย ใส่ซอสลงไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน แล้วก็ผัดคลุกเคล้ากันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผักขมอบชีสไปเลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ วิชีสยืดๆเลยค่ะ มินจะใส่เบคอนลมควันไปด้วยนะคะ นี่เลย น่ากินมากทุกคน แล้วก็มีไส้กรอกด้วยนะคะ นี่เลย แล้วก็มีไข่ลวกด้วยนะคะ นี่เลย โอ้ 2 ฟองจุกๆค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินกันนะคะ พอเอาไปผัดใช่ไหมคะทุกคน ตัวซอสอะมันเคลือบเส้นดีมากทุกคน ดูดิ รสชาติเผ็ดจัดจ้านกำลังดีเลยค่ะทุกคน อร่อย ดู หอมชีสสุดๆทุกคน ใครอยากกินนะคะที่เซเว่นเลยค่ะทุกคนไปทำตามกันนะคะอร่อยมาก